สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาโปรโมทสินค้าจากจากร้านศิริโชค เรียกว่าขลุ่ยมหัศจรรย์
อย่าบังสินค้าสิคะ
เราจะทำการสาธิตให้ดูนะคะ
นี่ เอาละครับนี่ก็มาถึงสินค้าตัวใหม่นะครับ จากร้านศิริโชคอย่างที่น้องขนมบอกไปนะครับ มันคือคาราลุยมหัศจรรย์นั่นเองนะครับ ดูใกล้ๆแฟบแน่เราไม่ต้องซูมเข้ามาเราซูมเข้าไปหาเองนะครับ นี่จะเห็นได้ว่าเป็นอุปกรณ์มหัศจรรย์มากนะครับ ดูเริ่มจากการไล่โน้ตก่อนนะครับ โน้ตตัวแรกคือโน้ตตัวตัว
โด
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 โน้ตตัวที่สองคือโน้ตตัว
เร
เร
โน้ตตัวที่สามคือโน้ตตัว
มี
โน้ตตัวสี่คือโน้ตตัว
ฟา
อย่าหัวเราะดิ
โน้ตตัวที่ห้าคือโน้ตตัว
ซอน
โน้ตตัวที่หกคือโน้ตตัว
ลา
โน้ตตัวที่เจ็ดคือโน้ตตัว
ที
โน้ตตัวสุดท้ายคือโน้ตตัว
โด
ประสิทธิภาพยอดเยี่ยมขนาดนี้นะครับ ในราคาเพียงแค่
ยี่สิบบาท
หาซื้อได้ที่ร้าน
ศิริโชค
จังหวัด
สุพรรณบุรี
บายบาย